สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะนำความรู้เรื่องค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งเป็นความรู้คณิตศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ มาเรียนรู้กันโดยผ่านการทำใบงานที่ 3 ของ DLTV นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มนะคะ ก็คือระยะห่างจาก0มาถึงจำนวนนั้นนะคะโดยสัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์จะใช้เป็นเส้นตรง2เส้นครอบเลขเอาไว้นะคะ อย่างเช่นคุณครูให้ตัวเลขเป็น2ก็จะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของ2นะคะ ซึ่งค่าสัมบูรณ์ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า absolute นะคะ คุณครูบางท่านก็จะใช้คำว่า absolute หรือ ใครจะใช้ภาษาไทยก็คือคำว่าค่าสัมบูรณ์นะคะ คืออะไร เวลาที่เราทำความเข้าใจนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้เส้นจำนวนเพื่อให้เห็นภาพนะคะ เช่นครูเขียนว่าค่าสัมบูรณ์ของ1เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็มาดูว่า1อยู่ห่างจาก0มากี่ก้าวนะคะ ถ้าห่าง1ก้าวค่าสัมบูรณ์1ก็จะมีค่าเท่ากับ1นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นระยะห่าง ระยะห่างจะเป็นบวกเท่านั้นไม่เป็นลบนะคะ ขณะเดียวกันถ้าคุณครูถามว่าค่าสัมบูรณ์ของ-1ล่ะ ก็เป็นระยะห่างจาก0มาหา-1ซึ่ง ก็นับเป็น1ก้าวเหมือนกันนะคะ เขาก็จะเป็นบวกเหมือนกัน ต่อมาถ้าคุณครูถามว่าค่าสัมบูรณ์ของ5ล่ะคะ จะตอบเท่าไหร่ หนูก็นับไปดู1 2 3 4 5 ห่างจาก0 5 ช่อง ค่าสัมบูรณ์ของ5ก็จะตอบ5นะคะ แล้วถ้าคุณครูถามค่าสัมบูรณ์ของ-5ล่ะคะ นักเรียนคิดว่าจะตอบเท่าไหร่ ตอบ5เหมือนกันนะคะ เพราะเราไล่มาทางซ้าย1 9 2 9 3 9 4 9 5 9เหมือนกันนะคะ จะสังเกตเห็นว่าค่าของ ค่าสัมบูรณ์ที่ออกมาจะมีค่าเป็น บวกเสมอ นะคะ แต่ถ้าตัวเลขอยู่ข้างในค่าสัมบูรณ์เขาอาจจะเป็นบวกก็ได้ เป็นลบก็ได้ หรือเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ ถ้าเขาถามเลขในนี้ เลขในนี้อาจจะเป็นบวกเป็นศูนย์หรือเป็นลบก็ได้ แต่ถ้าค่าที่ออกมาจะต้องเป็นบวกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ในนี้อาจจะเป็นบวกเป็นลบหรือเป็นศูนย์แต่ถอดออกมาต้องเป็นบวกเสมอ ถามว่า ไม่เป็นบวกได้ไหม นะคะแบบไหนที่จะไม่เป็นบวกก็คือเช่นคุณครูใช้ค่าสัมบูรณ์ของ5แล้วคุณครูติดลบค่าสัมบูรณ์แบบนี้นะคะ ข้างในค่าสัมบูรณ์ของ5คือ5แล้วลบตัวนี้เป็นลบของค่าสัมบูรณ์ดังนั้นค่าลบนี้จึงมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ในกรณีนี้บางครั้งนักเรียนไปเจออะทำไมมีสัญลักษณ์ค่าสัมบูรณ์แล้วทำไมจึงเป็นลบนะคะจริงๆค่าสัมบูรณ์ข้างในของเขาเขาเป็นบวกแต่เขามีเครื่องหมายลบข้างหน้านะคะเหมือนกับการเอาลบ1คูณเข้านั่นเองของค่าที่ถอดค่าสัมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายของค่าสัมบูรณ์นะคะทีนี้ลองนำความรู้นี้มาใช้ทำใบงานที่3กันดูนะคะ ข้อที่1 3อยู่ห่างจาก0เป็นระยะ3หน่วย ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของ3ก็คือความห่างจาก0มาถึง3นั่นเองก็คือเท่าไหร่คะ3นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ2ค่าสัมบูรณ์ของลบ5มีค่าเท่ากับ5เพราะลบ5อยู่ห่างจาก0เป็นระยะทางกี่หน่วยคะ เป็นระยะทาง5หน่วยนั่นเองตรงนี้ก็ตอบ5หน่วยหรือจะมาตอบข้างล่างก็ได้ว่า5นั่นเองนะคะ ต่อไป ค่าสัมบูรณ์ของ12และค่าสัมบูรณ์ของลบ12มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น12เหมือนกันเพราะ12และลบ12อยู่ห่างจาก0 12หน่วยเท่าๆกัน นะคะ ข้อที่4ถ้าให้ค่าสัมบูรณ์ของ A แทนค่าสัมบูรณ์ของ A แล้ว ค่าสัมบูรณ์ของ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ2นะคะ และลบ2ค่าสัมบูรณ์ของลบ2มีค่าเป็น2ดังนั้น ค่าสัมบูรณ์ของ2เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ2นะคะเพราะว่า2กับลบ2อยู่ห่างจาก0เท่าๆกันคือ2หน่วย นะคะ ข้อ5ค่าสัมบูรณ์ของ6มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น6นะคะข้อ1ถึงข้อ4จะเป็นการอธิบาย อย่างละเอียดของค่าสัมบูรณ์นะคะข้อ5เป็นต้นไปก็จะเริ่มเป็นสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบของสัญลักษณ์นะคะ ข้อ6ค่าสัมบูรณ์ของลบ8ความหมายก็คือลบ8อยู่ห่างจาก0กี่หน่วยนั่นเอง ตอบ8หน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่าสัมบูรณ์ของลบ3ข้างในนี้คือถอดออกมาได้3แต่ว่าเขามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าดังนั้นก็ติดค่าลบข้างหน้าเหมือนตัวอย่างที่ครูสอนไปนะคะ ข้อ 8 ค่าสัมบูรณ์ของลบ4ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมา4ห่างลบ4ห่างจาก0อยู่4หน่วยก็ตอบ4นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ 99,917 นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบตัวนี้ มีค่าเป็นบวกเสมอ ก็ตอบค่าบวก 99,917 นะคะ ข้อที่ 10 ค่าสัมบูรณ์ของลบตัวนี้ได้เป็นค่าบวกนะคะ 1,459 ถอดค่าสัมบูรณ์มาได้บวกแล้ว แต่ไปเจอลบที่อยู่ข้างหน้า ดังนั้นคำตอบตัวนี้ก็เลยตอบลบ 1,459 นะคะสำหรับค่าสัมบูรณ์ก็จะไม่ยากนะคะ เพราะเป็นฐานสำหรับที่จะเอาไปใช้ในการคิดเรื่องของการบวกลบจำนวนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากเรื่องค่าสัมบูรณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ความรู้คณิตศาสตร์ได้ที่ช่องครูตู่ math นะคะ สวัสดีค่ะ